สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพบรายการ bossacactus สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่สองแล้วของรายการของเราสำหรับวันนี้มีอะไรให้ชมกันไปติดตามในตัวอย่างครับผม ครับหลังจากได้ชมตัวอย่างแล้วนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมสำหรับนักเล่นกระบองเพชรเมืองไทยนะครับนั่นก็คือ Coryphantha ครับ สำหรับลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือจะมีเต้าหนามครับที่เป็นลักษณะเหมือนทรงเต้านมนะครับก็จะมีทั้งแบบกลมแบบแบนแบบป้านแบบแหลมเดี๋ยวเราไปดูลักษณะเต้าและลักษณะหนามกันนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับลักษณะหนามและเต้าที่ผมให้ดูไปนะครับก็อาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับก็จะเป็น Coryphantha ในคอลเลกชันของผมที่ผมเก็บไว้นะครับส่วนหนามสั้นนี้เขาจะมีศัพท์เรียกเฉพาะนะครับก็คือทันชินะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนเล็บ เล็บไก่นะครับเล็กๆนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับไม่ยาวเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันมีลักษณะต่างกัน เจ้า Coryphantha นะครับก็จะมี ระบบรากที่จะค่อนข้างแปลกหน่อยนะครับสำหรับนักเล่นกระบองเพชรหน้าใหม่นะครับก็คือรากเขาเนี่ยจะเป็นโขดครับเหมือนโสมนะครับโสมเกาหลีที่เราคุ้นเคยกันนะครับซึ่งโขดของเขาเนี่ย บางทีจะทำให้เราใส่กระถางลำบากนะครับ บางทีมันขดจน ใส่กระถางแทบไม่ได้ต้องปลูกเบี้ยวๆนะครับ Coryphantha นะครับชอบดินโป่งนะครับเนื่องจากเขามีลักษณะเก็บอาหารไว้ในโขดนะครับถ้าเกิด ดินแน่นไปนะครับมีโอกาสเสี่ยงการเน่าสูงมากนะครับลามขึ้นหัวนะครับเน่าทั้งหัวเลยนะครับ ลักษณะเด่นของ Coryphantha อีกอย่างหนึ่งนะครับตามซอกของเต้านะครับก็จะมีลักษณะเป็นปุยนะครับเป็นขนปุยๆสีขาวๆนะครับสำหรับขนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาสร้างมาเพื่ออะไรสำหรับผมนะครับผมคิดว่าขนพวกนี้นะครับเขาสร้างมาเพื่อป้องกันความร้อนนะครับที่ ร้อนเกินนะครับได้ป้องกันผิวหนังของเขานะครับ สำหรับปุยนี้นะครับถ้าเกิดจะให้สวยนะครับผู้ดูแลนะครับไม่ควรให้ปุยพวกนี้นะครับเปียกน้ำนะครับเพราะจะทำให้ฝุ่นมาจับสิ่งโสโครกต่างๆนะครับมาเกาะนะครับทำให้ปุยเป็นสีดำแล้วก็หลุดร่วงไปนะครับเหมือนสุนัขขนร่วงนะครับ สำหรับเจ้า coryphantha นะครับ ก็มีลักษณะด่างกับเขาเหมือนกันนะครับเหมือนกับเจ้ายิมโนที่เราดูไปกันตอนที่แล้วนะครับแต่สำหรับผมเองนะครับ มีลักษณะเจ้าด่างเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ครับ สำหรับลักษณะดอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นกีบนะครับเหมือนขนนกนะครับใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับสำหรับสีของดอกนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับก็จะมีสีชมพูนะครับสีเหลืองสีโอรสนะครับจะเป็นสามสีนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่สำหรับวันนี้ผมไม่มีตัวอย่างที่เป็นแบบภาพวิดีโอมาให้ชมนะครับก็จะมีภาพของดอกนะครับที่เคยบานนะครับเป็นรูปภาพเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ สำหรับโรคสามัญประจำของ cactus ตระกูลนี้นะครับก็คือโรคราสนิมนะครับ แค่อากาศชื้นนิดหน่อยถ้าเราไม่ได้ควบคุม อุณหภูมิหรือว่าความชื้นในโรงเรือนหรือว่าการให้น้ำนะครับ ผิวของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สำหรับโรคราสนิมนะครับ ตัวผมเองใช้ออโตไซด์นะครับเป็นยากันเชื้อรานะครับฉีดพ่นให้ทั่วต้นนะครับ เพื่อป้องกันการลามนะครับของเชื้อรานะครับเมื่อโรคราสนิมหยุดลามนะครับ coryphantha นะครับก็จะสร้างหนามใหม่ขึ้นมาสังเกตได้จากจะมีหนามเล็กๆสีอ่อนๆนะครับแทงขึ้นมาบนยอดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า coryphantha หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe ข้างล่างด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับผมจะทำมาเรื่อยๆเพื่อแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะครับก่อนจะไปนะครับผมอยากจะฝากคำพูดเล็กๆน้อยๆนะครับ เลี้ยง cactus นะครับต้องใจเย็นนะครับเขาเป็นไม้ที่โตช้านะครับถ้าเกิดใจร้อนไปเนี่ยเราอาจจะเบื่อเขาไปได้ก่อนนะครับมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ